ในโลกแห่งอัญมณี เพชรโฮปหรือ Hope Diamond คือหนึ่งในอัญมณีที่ล้ำค่าและลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์ ด้วยน้ำหนักกว่า สี่สิบห้า กะรัตและสีฟ้าอันงดงาม แต่เบื้องหลังความงามนั้นกลับเต็มไปด้วยคำสาปอันน่าสะพรึง ตำนานเล่าว่าเพชรเม็ดนี้ถูกขโมยมาจากเทวรูปศักดิ์สิทธิ์ในอินเดีย ทำให้ผู้ครอบครองต้องเผชิญกับเคราะห์ร้าย ตั้งแต่การล้มละลาย การสูญเสียคนรัก จนถึงความตายอย่างไม่คาดฝัน กษัตริย์หลุยส์ที่ สิบหก และพระนางมารี อองตัวแนตแห่งฝรั่งเศส ผู้เคยเป็นเจ้าของเพชรนี้ ถูกประหารชีวิตในช่วงการปฏิวัติฝรั่งเศส แม้กระทั่งเจ้าของในยุคใหม่อย่างอีฟเลน วอนแมคลีน มหาเศรษฐีผู้หลงใหลเพชรเม็ดนี้ ก็ต้องพบกับโศกนาฏกรรมในครอบครัว ทุกวันนี้เพชรโฮปถูกเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์สมิธโซเนียน สหรัฐอเมริกา แม้จะไม่มีใครครอบครองเพชรนี้อีก แต่คำถามยังคงอยู่ คำสาปของเพชรโฮปเป็นเรื่องจริง หรือเพียงตำนานที่ถูกสร้างขึ้น หรือมันคือบทเรียนแห่งความโลภและความยึดติดในสิ่งที่เรามองว่างดงาม แต่กลับนำมาซึ่งความวิบัติ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อพบกับเรื่องลี้ลับเรื่องต่อไปที่รออยู่